จะไปวิเคราะห์คลิปของท่านอาจารย์ไม้ล่ม
หัวหัวสุดยอด
ครกครับผมให้ใกล้เคียงของท่านอาจารย์ไม้ล่มมากที่สุด Fender American Special พัทยาในยามค่ำคืนนะครับผม วิเคราะห์ท่านอาจารย์ไม้ล่มและภรรยาอย่างจริงจังอันนี้เป็นสัมภาระทั้งหมดนะครับ เตียงนอนนะครับ อุ้ยอุ้ย อันนี้จะเป็นสคริปต์นะครับจากไม้ล่มและภรรยานะครับ ฝั่งนี้จะเป็นอุปกรณ์ด้วยนะครับ แล้วก็มีฉากกล้วยด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเอาเขาจะอึ๊บอ่ะ
ดูมือจี
สวัสดีครับทุกคนผม TeTae Rock You นะครับวันนี้นะฮะผมกำลังจะเดินทางไปพัทยานะครับผมจะไป 3 วัน 2 คืนนะครับแล้วก็ 2 คืนเนี่ยเปลี่ยนโรงแรมด้วยนะครับแล้วก็โรงแรมนี้จ่ายเองนะไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับผมจะไปวิเคราะห์คลิปของท่านอาจารย์ไม้ล่มกับคุณลุงเลิงธรรมภรรยาของท่านนะครับไปถ่ายทำคลิปนอกสถานที่นะครับ
หัวหัวสุดยอด
มาดูอุปกรณ์คร่าวๆนะฮะนี่นะครับครกครับผม อันนี้เป็นครกที่เราจะต้องใช้นะครับใช้ในฉากซึ่งเป็นฉากที่คุณลุงเลิงทำนะครับภรรยาของท่านอาจารย์เนี่ยใช้ครกนะครับในการตำแล้วก็อันนี้นะครับไว้ใช้เคาะนะฮะนี่นะครับซึ่งพยายามให้ได้เสียงและวัสดุให้ใกล้เคียงของท่านอาจารย์ไม้ล่มมากที่สุดนะครับเราก็จะใช้นะครับเป็นหม้ออันเล็กสแตนเลสนะครับ2อันนะฮะก็หลักๆจะใช้2อันนี้นะครับส่วนกีตาร์นี้ก็ติดมานะครับเพราะว่าที่จริงก็ไม่ได้ใช้ในฉากนะแต่ติดมาไว้ก่อนวันนี้เลือกเอาตัวนี้มาแล้วกันครับก็คว้ามาเลยนะครับจะเป็น Fender American Special นะครับตัวนี้แล้วก็พกแอมมินิมาด้วยนะครับในรถก็มีโน้ตบุ๊กมีกระเป๋าเดินทางมีเสื้อผ้าแล้วก็มีชุดว่ายน้ำนะครับโรงแรมทั้งสองที่นั้นมีสระว่ายน้ำด้วยนะครับโรงแรมขึ้นชื่อของพัทยาเลยนะฮะจ่ายเองนะครับย้ำอีกรอบนะเราก็จะไม่พูดชื่อโรงแรมนะครับแต่ว่าจะถ่ายบรรยากาศให้เห็นนะครับผมตอนนี้ผมกำลังวิ่งอยู่เส้นถนนบางนาแล้วก็เรากำลังจะเข้าชลบุรีแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมก็จะถ่ายทำบรรยากาศที่อยู่เนี่ย3 วัน 2 คืนเนี่ยว่าทำอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างนะครับคือคลิปเบื้องหลังนะครับโอเคเดินทางกันดีกว่าครับผม ทุกคนครับขณะนี้มาถึงที่โรงแรมที่พักกันแล้วนะครับโอ้โหโรงแรมใหญ่มากนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มดึกแล้วนะครับผมมาถึงก็ทุ่มกว่าแล้วนะครับนี่นะฮะอันนี้เป็นทางเข้าโรงแรมนะครับซึ่งโรงแรมก็จะมีตึกข้างหลังอีกนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเช็คอินแล้วก็ขึ้นไปดูห้องกันนะฮะส่วนประชาสัมพันธ์ก็กว้างมากนะครับผมเช็คอินแล้วนะครับเราก็จะได้ขึ้นไปอยู่ชั้น 5 จะเป็นห้อง superior นะฮะตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นลิฟต์ละมาขณะนี้กำลังเดินหาเลขห้องอยู่นะครับผมก็ทางเดินก็โอเคนะแสงไฟก็สวยงามใช้ได้เลยนี่ครับทุกคนถึงห้องเรียบร้อยนะฮะนี่เตียงนอนนะครับโอ้ใหญ่โตใช้ได้เลยนะครับผมแล้วก็มาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นทีวีนะครับทีวีจอแบนจอก็ใช้ได้เลยนะครับห้องแอร์แน่นอนนะครับเสร็จปุ๊บเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำกันอันนี้คือประตูห้องน้ำนะครับมาเปิดเข้าไปดูห้องน้ำว่ามีอะไรบ้างมาห้องน้ำก็ต้องบอกว่าไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ก็มีนี่โอ้โหมีอ่างอาบน้ำนู่นเป็นไงครับผมนี่ฝักบัวอยู่ตรงอ่างเลยนะครับก็ถึงจะเป็นห้องน้ำเล็กๆแต่ก็ มีอ่างอาบน้ำให้นอนแช่ด้วยนะฮะและนี่ก็ภายในห้องน้ำนะครับจะเห็นว่าเอ้ยมันจะแบบขนาดกระทัดรัดนะครับตะมุตะมิมากนะครับแต่ก็โอเคครับผมห้องน้ำนะฮะมีตู้เซฟนิรภัยด้วยนะครับไว้เก็บของมีค่านะครับแต่ของมีค่าของผมเนี่ยก็จะเป็นกีตาร์ Fender แน่นอนนะครับซึ่งก็เก็บไม่ได้นะฮะก็ไม่ได้เก็บนะตู้เย็นโตชิบ้า นะครับโอ้เป็นตู้ใหญ่เลยนะแล้วก็มีน้ำดื่ม2ขวดนะครับผมโอเคเดี๋ยวขอจัดของภายในห้องนอนก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวน่าจะไปหาอะไรกินข้างนอกนะครับวันนี้ก็คิดว่าดึกแล้วอาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรมากนะครับเพราะว่าแสงในห้องก็เดี๋ยวดูแสงก่อนถือว่าแสงไฟก็พอใช้ได้นะครับเดี๋ยวดูก่อนถ้าไม่เหนื่อยมากอาจจะมีสักคลิป2คลิปนะครับโอเค เอาละครับผมทุกคนตอนนี้ผมกำลังออกมาเดินข้างนอกนะครับแถวๆห้องพักเนี่ยแหละครับผมก็มาหาอะไรกินนะครับค่อนข้างหิวนะครับตอนนี้จะเป็นบรรยากาศที่พัทยาในยามค่ำคืนนะครับผมก็ไม่รู้ว่าแถวนี้มันเรียกว่าอะไรนะแต่เมื่อกี้ขับผ่านจะมีวงเวียนปาโลมาอยู่นะครับก็เรียกว่าเป็นวงเวียนปาโลมาแล้วกันนะครับผมคนค่อนข้างเยอะเลยนะคนที่พัทยานี่เยอะมากเลยนะครับผมบรรยากาศเนี่ยแสงสีเนี่ยจัดเต็มมากๆนะครับผมแล้วผมคิดว่าจะหาข้าวกินนะครับมื้อนี้นะครับมื้อดึกก่อนที่เราจะกลับห้องพักไปนะครับผมก็จะมากินร้านนี้ครับเดี๋ยวเราไปกันเลยนี่ครับบรรยากาศโล่งดีครับแล้วร้านนี้ผมเคยมากินเมื่อหลายปีที่แล้วครับแล้วก็รสชาติดีมากๆครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปสั่งอาหารกันนั่งโต๊ะแล้วครับอันนี้จะเป็นเมนูอาหารนะครับทุกคนดูว่าปึกหนามากนะฮะโอ้โหมีหลายหน้าเลยนะครับเดี๋ยวก็จะสั่งไม่เยอะหรอกนะฮะก็สั่งข้าวผัดอะไรเงี้ยมากินนะครับแล้วก็ระหว่างที่รอนี่ผมก็ได้ศึกษาคลิปของท่านอาจารย์ไม้ล่มนะครับกับภรรยาด้วยนะครับดูคลิปไปด้วยนะครับซึ่งเป็นคลิปที่เราจะต้องเตรียมตัวถ่ายทำนะครับผมประมาณนี้ฮะอาหารมาแล้วครับทุกคนแล้วก็สั่งมาไม่เยอะครับนี่ข้าวผัดนะครับขนาดกลางแล้วก็ปลาหมึกผัดไข่เค็มก็เดี๋ยวเติมพลังก่อนนะครับเดี๋ยวกินมื้อนี้เสร็จแล้วเราก็จะขึ้นห้องพักเลยนะครับเดี๋ยวดูเวลาก่อนนะครับว่าเอ้ยเราจะอัดคลิปกันดีไหมนะครับเดี๋ยวดูเช็คเวลาอีกทีนะครับตอนนี้หิวมากโอเคฮะเดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องพักนะครับผม โอเคทุกคนครับเมื่อกี้ก็ลงไปกินข้าวมาแล้วนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าตอนนี้มัน3 ทุ่มกว่าแล้วครับวันนี้ก็จะไม่ได้อัดคลิปใดๆนะครับในการวิเคราะห์ท่านอาจารย์นะฮะแต่ทีเนี้ยผมก็จะทำการบ้านครับโดยการดูคลิปท่านอาจารย์ไม้ร่มกับภรรยานะครับแล้วก็จะจดสคริปต์ครับที่เราจะต้องอัดคลิปพรุ่งนี้นะครับเราจะเช็คเอาท์เที่ยงนะครับเพื่อไปอีกโรงแรมหนึ่งนะครับเดี๋ยวที่โรงแรมนั้นน่ะเราจะอัดคลิปวิเคราะห์ท่านอาจารย์ไม้ร่มกับภรรยากันนะครับเพราะว่าวันนี้มันค่อนข้างดึกแล้วนะครับอยากจะนอนดูหนังพักผ่อนก่อนนะครับผมก็มา warm เล่นๆนะครับนำกีตาร์มา warm อันนี้ก็ใช้ amp mini ตัวนี้เปิดนิดเดียวนะแล้วก็ใช้ wireless เจาะหน้าดอกนะครับนิดเดียวโอเค เดี๋ยวทำให้มันมีสาระบ้างนิดนึงแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวสั้นๆแล้วกันมันจะมีวิธีการเล่นของผมอะที่เรียกว่าการเล่นลูก pentatonic แบบ run note แบบ ในการเล่น pentatonic พวกนี้นะครับคือมันมีวิธีการทำให้โน้ตมันไหลลื่นต่อๆกันนะครับมันใช้เทคนิคครับซึ่งก็คือการเล่นพวก hammer on pull off แล้วก็การสไลด์สายนะครับอย่างนี้นะสมมุติว่าเราจะไป อะไรอย่างเงี้ยเราเริ่มเล่นจากโน้ตน้อยๆเงี้ย แล้วก็การเล่นแบบโน้ต bend เหมือนกับว่าจะกึ่งๆไปโน้ตที่มันไม่ได้อยู่ในคีย์อย่างเงี้ย พวกนี้มันเป็นสำเนียงได้ด้วยนะครับอย่างเช่นเราเล่นโน้ตที่ไม่ได้อยู่ในคีย์อย่างเงี้ยเมื่อกี้ผม เห็นไหมมันไปโน้ต flat five อย่างเงี้ยครับมันทำให้สำเนียงโน้ตมันดูมีอะไรกึ่งๆเนอๆนิดนึงแล้วก็เวลาเราเล่นต่อๆกันเนี่ยมันจะฟังดูลื่นๆนะครับใช้เทคนิคพวก hammer on pull off อะไรพวกนี้นะครับอ่ะอันนี้จะเป็น trick สั้นๆแล้วกันนะครับคลิปนี้หลักๆก็เป็น vlog เบื้องหลังนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยววันนี้พักผ่อนก่อนนะครับผม อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนอีกวันหนึ่งนะครับหลังจากที่เรา check out ออกจากที่หนึ่งนะครับตอนนี้เรามาถึงโรงแรมอีกที่หนึ่งแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะเช็คอินนะฮะวันนี้นะครับจะได้เป็นการถ่ายคลิปวิเคราะห์ท่านอาจารย์ไม้ร่มและภรรยาอย่างจริงจังแล้วนะครับก็เป็นโรงแรมที่มีชื่อของพัทยาจังหวัดชลบุรีแห่งนี้นะครับที่จอดรถก็กว้างขวางทีเดียวครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าประตูไปเช็คอินนะครับ ห้องประชาสัมพันธ์แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเช็คอินแล้วก็ขึ้นไปดูห้องกันข้างบนนะครับผมอันนี้เป็นสัมภาระทั้งหมดนะครับก็จะมีกีตาร์นะฮะแล้วก็มีกระเป๋าเดินทางแล้วก็อุปกรณ์การถ่ายทำนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะนำขึ้นรถลากทางนี้นะฮะนี่ทางนี้จะมีบริการรถลากให้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเช็คอินที่เคาน์เตอร์ก่อนนี่จะมีน้องหมามาเที่ยวด้วยอันนี้จะเป็นบริเวณเคาน์เตอร์ โอเคลุยกันเลยครับทุกคนครับตอนนี้ผมได้ขึ้นลิฟต์มาแล้วนะครับเราก็พักกันอยู่ชั้น7นะครับขึ้นมาชั้น7เลยนะครับทางเดินนี่สะอาดสะอ้านมากนะครับผมตอนนี้ก็กำลังเข็นของไปห้องพักนะครับน่าจะเดินค่อนข้างประมาณหนึ่งเลยนะครับผมเพราะว่าห้องนี้เยอะมากนะครับโรงแรมนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับผมทางเดินครับผมแล้วก็ของที่ผมกำลังเข็นอยู่นะครับอ่ะโอเคน่าจะสุดแล้วมั้งเนี่ยถึงห้องแล้วเนี่ยสุดท้ายเลยเนี่ยถึงห้องพักแล้วครับทุกคนอุ้ยห้องสะอาดเลยนะเนี่ยโอเคเลยนะครับนี่ข้างหลังนี้ก็จะเตียงนอนนะครับความนิ่มก็เฮ้ยดีมากเลยอ่ะมันแบบมันยุบตัวดีมากเลยอ่ะเตียงน่าจะนอนหลับสบายนะครับแล้วก็นี่มีมุมนั่งโซฟาเล็กๆตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีโต๊ะทำงานตรงนี้ด้วยเฮ้ยโรงแรมนี้ใช้ได้เลยครับผมโทนแบบสะอาดสะอาดสะอาดเลยอ่ะแบบดีเลยอ่ะแล้วก็ตรงนี้มีทีวีจอแบนนะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเฮ้ยนี่เข้ามาถึงก็โอเคชอบเลยนะฮะใช้ได้เลยนะครับอุ้ย
เจ็บไหม
อันนี้กระจกนะครับกระจกเต็มตัวนี่เห็นเต็มตัวเลยดีมากเลยไว้แต่งตัวได้นะครับโอเคแล้วก็มุมนี้จะเป็นห้องน้ำเดี๋ยวพามาดูห้องน้ำ เปิดเข้าไปดูพร้อมกันเลยนะครับเปิดไฟก่อนนี่จะเป็นอ่างล้างหน้าแล้วก็ฝั่งนี้ เป็นฝั่งที่ไว้อาบน้ำเฮ้ยก็โอเคนะกระทัดรัดสะอาดสะอ้านเลยนะ แล้วก็กำแพงอะไรต่างๆก็เยี่ยมเลยนะอันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งที่ขึ้นชื่อของพัทยานะครับ ต่อมานะครับก็จะได้เวลาการถ่ายทำวิเคราะห์ท่านอาจารย์ไม้ร่มนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะถ่ายเบื้องหลังนะครับแต่ว่าถ้าคลิปวิเคราะห์เต็มๆเดี๋ยวผมจะลงแยกอีกทีนะครับทุกคนก็สามารถติดตามรับชมทุกคลิปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูเบื้องหลังกันเดี๋ยวขอจัดห้องก่อนแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้ได้แต่งตัวเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาให้ดูเบื้องหลังนะครับก่อนที่เราจะถ่ายทำคลิปวิเคราะห์ของท่านอาจารย์ไม้ร่มนะครับทุกคนดูฝั่งนี้ฮะอันนี้จะเป็นสคริปต์นะครับสคริปต์การพูดนะครับเป็นประโยคพูดของท่านอาจารย์ไม้ร่มแล้วก็ภรรยาท่านอาจารย์ไม้ร่มนะครับเราจะวางไว้ข้างหน้านะครับกันพลาดแล้วก็มีการวงอะไรอย่างละเอียดนะครับมีการเว้นวรรคอย่างละเอียดนะครับแล้วก็ส่วนนี้นะครับเราก็จะมีการดูคลิปของท่านอาจารย์ไม้ร่มและภรรยานะครับในทุกคลิปที่เรากำลังจะถ่ายทำนะครับพร้อมกับฝั่งนี้จะเป็นอุปกรณ์ด้วยนะครับในการถ่ายทำซึ่งก็เป็นหม้อใบเล็กนะครับสแตนเลสแล้วก็ครกกระสากนะครับไว้ใช้ในการถ่ายทำนะครับเพราะว่าจะมีฉากเคาะหม้อแล้วก็จะมีฉากตำด้วยนะครับแล้วก็มีฉากกล้วยด้วยนะครับทุกคนอันนี้เราก็ไปซื้อกล้วยหอมมา1อันนะครับที่ต้องใช้ใน1คลิปวิดีโอนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะเตรียมถ่ายทำกันแล้วฮะถ้าหลายคนสงสัยว่าเอ้ยแล้วภรรยาโอ้
อย่าพูดไปดิ
จะมีการงอข้อ <laughs> เดี๋ยวเอาเขาจะอึ๊บอ่ะเฮ้ยยากจริงเลย
คงไม่ยากหรอก
โอ้เอ้ยนี่แค่คลิปที่3เองนะ
บอกเลย ดูมือจี
โอเคเราก็ได้ถ่ายทำคลิปวิเคราะห์ท่านอาจารย์ไม้ร่มและภรรยาไปแล้วนะครับถ่ายไปประมาณนึงเลยนะครับก็ค่อนข้างเหนื่อยทีเดียวนะครับผมพอถ่ายเสร็จเนี่ยก็นอนพักนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะออกไปหาอะไรกินนะครับแล้วกลับมาก็จะพักผ่อนแล้วพรุ่งนี้ก็จะกลับกรุงเทพแล้วครับผมเพราะฉะนั้นผมขอปิดคลิปที่นี่เลยแล้วกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะบอกว่าคลิปที่เราถ่ายกันที่เนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะลงไปก่อนนะคลิปที่วิเคราะห์ท่านอาจารย์ไม้ร่มอ่ะเพราะว่าเป็นคลิปสั้นเนาะเพราะว่าคลิป vlog เบื้องหลังเนี่ยมันจะยาวมันจะใช้เวลาตัดค่อนข้างยาวนะครับเราก็จะลงทีหลังแล้วกันนะฮะแล้วก็ในคอมเมนต์นะครับหลายคนบอกว่าอยากให้ผมเนี่ยไปหาท่านอาจารย์ไม้ร่มที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับอยากให้แบบไปถ่ายกับเขาเลยอ่ะจริงๆตัวจริงๆอ่ะทีเนี้ยผมจะบอกทุกคนว่ามันเดินทางค่อนข้างไกลนะครับแล้วการไปอย่างนั้นน่ะมันก็มีไป2แบบนะคือขับรถไปเองกับ2ไปด้วยเครื่องบินนะครับแล้วก็ต้องมีการจองที่พักด้วยนะครับคงไม่ได้แบบบินไปบินกลับเลยนะฮะแล้วก็น่าจะต้องลุยป่าลุยอะไรไปหาท่านอาจารย์นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ยากลำบากจริงครับอันนี้ยังไม่ได้วางแผนไว้เลยนะครับแต่ผมรู้ว่าหลายคนอยากดูแน่นะครับถ้ามีผู้สนับสนุนเนี่ยอยากดูจริงๆอ่ะให้ทักมาคุยกันนะครับเพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะครับแต่รับรองว่าคลิปจะต้องสนุกแน่นอนนะครับแล้วก็ที่ผมมาพัทยา3 วัน 2 คืนเนี่ยนะคะนอนโรงแรม2ที่นะเดี๋ยวผมไม่ได้พูดชื่อโรงแรมนะครับแต่เดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้แล้วกันนะครับอันนี้เป็นโรงแรมที่แรกนะครับผมก็จะนอนที่นี่นะครับแล้วก็โรงแรมที่ที่2ก็จะนอนที่นี่นะครับผมเผื่อหลายคนไปตามวาร์ปที่ปักไว้นะครับความรู้สึกส่วนตัวก็จะชอบที่ที่2เนี่ยที่เนี่ยที่ห้องเนี่ยชอบมากๆนะครับโอเคสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับแล้วก็ขอให้ทุกคนรับชมคลิปกันอย่างสนุกสนานนะครับสวัสดีครับคลิปนี้บ๊ายบายครับ